สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับวิชาภาษาไทยกับคุณครูนกอีกแล้วนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เด็กๆที่เราจะเริ่มเรียนกัน วันนี้คุณครูนกขอมาชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องวิชาภาษาไทยนิดนึงนะคะ ก็คือต่อไปนี้วิชาภาษาไทยจะมีคุณครูนกและก็คุณครูฟ้าสอนในรายวิชานี้ด้วยกันนะคะ ก็คือในส่วนใหญ่แล้วคุณครูนกจะมาสอนเรื่องการอ่าน ไม่ว่าจะเป็นการอ่านวรรณคดีและวรรณกรรมการอ่านออกเสียงต่างๆนะคะ กิจกรรมที่เป็นการอ่าน แล้วก็กิจกรรมที่เป็นการแต่งประโยค ก็คือฝึกการแต่งประโยคการเขียนต่างๆ คุณครูนกก็จะมาสอนในส่วนนี้นะคะ ส่วนคุณครูฟ้าก็จะสอนเด็กๆทำแบบฝึกหัดแล้วก็เรื่องราวเกี่ยวกับหลักภาษานะคะ ก็จะเป็นคุณครูฟ้าที่มาสอนเด็กๆนะคะ และถ้าเกิดว่าเด็กๆทำความเข้าใจกับรายวิชาส่วนไหนไม่เข้าใจเด็กๆก็สามารถถามได้ทั้งคุณครูนกแล้วก็ครูฟ้าเลยนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยนะคะ เด็กๆสำหรับวันนี้คุณครูนกจะมาสอนเด็กๆในรายวิชาวรรณคดีและวรรณกรรมที่อยู่ในรายวิชาภาษาไทยนั่นเองนะคะ วันนี้เราจะมาอ่านวรรณคดีและวรรณกรรมกัน เราก็จะยังอยู่กันในบทกล่อมน้องนอนนะคะ ที่คุณครูนกเคยสอนไปในคราวที่แล้วนะคะ ที่คุณครูนกพาเด็กๆอ่านในหน้าที่8ใช่ไหมคะ และในวันนี้คุณครูนกก็จะมาทบทวนทั้งหน้าที่8แล้วก็หน้าที่9ไปด้วยกันเลยนะคะ วันนี้นะคะเด็กๆ คุณครูนกจะสอนเด็กๆอ่าน บทกล่อมน้องนอน หลังจากที่เด็กๆฝึกอ่านแล้วเรียบร้อย และเดี๋ยวคุณครูนกก็จะให้เวลา2สัปดาห์ ก็คือสัปดาห์นี้ก็คือจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์เด็กๆก็นับเป็นสัปดาห์ที่1ใช่ไหมคะ และเด็กๆก็ถัดไปอีก1สัปดาห์ คุณครูนกก็จะสอนบทกล่อมน้องนอนต่อแล้วเดี๋ยว ในสัปดาห์ที่3คุณครูนกก็จะมาสอบเด็กๆอ่านในหน้าที่8หน้าที่9นี้นะคะ เพราะฉะนั้นให้เวลา2สัปดาห์ในการฝึกฝนอ่านให้คล่องเลยนะคะ เด็กๆและเดี๋ยววิธีการสอบจะเป็นยังไงเดี๋ยวคุณครูนกจะแจ้งให้ทราบอีกทีนึงนะคะ คุณนกก็จะเก็บคะแนน2หน้านี้20คะแนนนะคะ เด็กๆ ถ้าเด็กๆอ่านคล่อง เสียงดังฟังชัด อ่านได้ชัดเจน สะกดถูกต้องอะไรแบบนี้นะคะ คุณนกก็จะให้คะแนนตามเกณฑ์นั่นเอง สำหรับวันนี้เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราจะมาเริ่มอ่านกันเลยนะคะ เด็กๆ บทกล่อมน้องนอนในหน้าที่8นะคะ เด็กๆจะ อ่านออกเสียงไปพร้อมๆกับคุณครูนกได้เลย คุณครูนกจะอ่านทั้งหมด2รอบนะคะ เด็กๆ เริ่มกันเลย แม่ของฉัน นั้นใจดี ฉันเป็นพี่ มีน้องชาย แม่รักลูก ทั้งใจกาย ลูกหญิงชาย รักแม่เช่นกัน ยามลูกนอน ก่อนหลับนั้น ลูกสุขสันต์ ฟังแม่ร้องเพลง รอบนะคะเด็กๆ แม่ของฉัน นั้นใจดี ฉันเป็นพี่ มีน้องชาย แม่รักลูก ทั้งใจกาย ลูกหญิงชาย รักแม่เช่นกัน ยามลูกนอน ก่อนหลับนั้น ลูกสุขสันต์ ฟังแม่ร้องเพลง นี้ตาเด็กๆฝึกอ่านบ้างแล้วนะคะ ต่อไปคุณครูนกจะชี้คำที่ให้เด็กๆอ่าน โดยที่คุณครูนกจะไม่อ่านออกเสียงแล้วนะคะ เด็กๆจะต้องอ่านเองนะคะ พร้อมแล้วไปเริ่มกันเลย เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะ เราจะไปกันที่หน้าที่ 9 หน้านี้จะเป็นบทกล่อมน้องนอนต่อจากบทที่แล้วเลย ชื่อว่าเจ้าเนื้อละมุน บทกล่อมน้องนอนนี้มีชื่อว่าเจ้าเนื้อละมุนนะคะ เราไปอ่านบทอ่านนี้กันเลยนะคะ คุณครูนกจะอ่าน2รอบและให้เด็กๆอ่านเองอีก1รอบนะคะ เหมือนเดิม ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยนะคะ เจ้าเนื้อละมุนเอ่ย เก็บดอกพิกุลบานเย็น เก็บมาร้อยกลอง ให้แม่ทองข้าเล่น เนื้อเย็นแม่คนเดียวเอ่ย อีกครั้งนะคะเด็กๆ อ่านไปพร้อมๆกับคุณครูนกเลยนะคะ เจ้าเนื้อละมุนเอ่ย เก็บดอกพิกุลบานเย็น เก็บมาร้อยกลอง ให้แม่ทองข้าเล่น เนื้อเย็นแม่คนเดียวเอ่ย อีกครั้งหนึ่งเด็กๆจะเริ่มอ่านเองนะคะ เด็กๆจะอ่านเองโดยที่คุณครูนกจะไม่อ่านออกเสียงให้เด็กๆแล้วนะคะ พร้อมแล้วไปเริ่มกันเลย เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆเราไปกันที่บทต่อไปกันเลย บทนี้คือบทกล่อมน้องนอน ชื่อว่าเจ้าเนื้ออ่อนนั่นเองนะคะ ก็คือเป็นบทที่ต่อกันเลยเจ้าเนื้อละมุนกับเจ้าเนื้ออ่อนนะคะ พร้อมแล้วเราจะมาเริ่มอ่านกันเลยนะคะ คุณนกจะทำเหมือนเดิมเลย หนึ่งรอบให้คุณนกอ่านให้ฟัง รอบต่อมาเด็กๆอ่านพร้อมกับคุณครูนก และรอบสุดท้ายเด็กๆอ่านเองนะคะ พร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ เจ้าเนื้ออ่อนเอ๋ย อ้อนแม่จะกินนม แม่อุ้มเจ้าออกชม กินนมแล้วนอนเปลเอ๋ย อ่านไปพร้อมๆกับคุณครูนกอีกครั้งนะคะ เจ้าเนื้ออ่อนเอ๋ย อ้อนแม่จะกินนม แม่อุ้มเจ้าออกชม กินนมแล้วนอนเปลเอ่ย รอบต่อไปเด็กๆจะเริ่มอ่านเองแล้วนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆในวันนี้นะคะคุณครูนกก็มีบท กล่อมน้องนอนมาให้เด็กๆได้ฝึกฝนกันใช่ไหมคะถ้าเด็กๆอ่านหนึ่งรอบแล้วยังไม่เข้าใจเด็กๆสามารถย้อนวิดีโอคลิปกลับไปอ่านซ้ำได้นะคะคำไหนที่เรายังอ่านไม่คล่องแล้วก็เปิดวิดีโอคลิปฟังว่าคุณครูนกออกเสียงว่าอะไร เด็กๆก็ออกเสียงตามให้ถูกต้องนะคะ คำไหนที่เด็กๆจำไม่ได้เด็กๆย้อนวิดีโอคลิปกลับไปสามารถดูซ้ำได้หลายๆรอบเลยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูนกก็จะขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรรอติดตามนะคะเด็กๆสำหรับวันนี้คุณครูนกฝากให้เด็กๆไปฝึกฝน อ่านบทกล่อมน้องนอนในหน้าที่8และหน้าที่9ให้คล่องๆนะคะแล้วอีก2สัปดาห์เราจะมาสอบอ่านกันนะคะด้วยวิธีการอะไรนั้นเด็กๆรอลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะสำหรับวันนี้คุณครูนกลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ